แบบในละครก็อาจจะแบบ คุณควีนคะ
เออ
แบบโบโบแบบโบอย่างงู้นโบนี้ตายอย่างนี้โบนี้ตายอย่างนั้น
เออหายใจออก จังหวะ
เออคุณควีนโบไม่ชอบ
ปกติไม่ค่อยทำเสียงแบ๊วใช่ไหมเนี่ยเออทำเสียงแบ๊วกับใครบ้าง
แต่ แต่ ซึ่งไม่มี
โอ้ย หนูดึงเข้าดราม่าเหรอ อยู่ๆก็ดราม่าอ่ะหนู อันไหนบ้างที่เหมือนตัวควีน
อาจจะเป็น ร่างกายค่ะ
เออเออส่วนไหนส่วนไหนแบบแยกมาเลยนะแบบเฮ้ยตรงนี้ว่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หรือนี่ของหนูอ่ะ
หน้า
หน้าอาจจะหน้าด้วยค่ะแต่ว่าเหมือน ข้างนอกมันจะดูเป็นลุคที่แบบอาจจะเป็นควีนได้แต่ว่า
อืม
ข้างในเป็นคนที่แบบงองแงงมาก
คนข้างล่างคือ mindset ของคนที่ อยากสู้และก้าวผ่าน คนข้างบนหายใจให้นิ่งที่สุด ให้รู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตเขาจะเจออะไรมา เขาพึ่งพิงคุณได้ ใจของควีน inner monologue inner monologue ว่าเสียงในหัวให้คิดว่าพึ่งเราได้ ตบตากล้าเดินต่อไป เงยหน้ามองเขา as แบบเด็กน้อยคนหนึ่งอะ เสียงในหัวของคนข้างล่างคิดประโยคอะไรอยู่พูดเบาๆเชื่อเซนตัวเองจากภาวะนี้จากท่านี้ ในใจคิดคำว่าอะไร
สูงต่
ได้ถูกไหม ไม่ผิด เป็นควีนนะการที่มีคนมาบอกคุณว่าคุณสูงจังควีนชอบไหม
ๆชอบค่ะ
ขอให้ตอบให้นิ่งขึ้นนะ การที่คุณสูงจังอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวคุณชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
มองตาเขาแล้วพูดไม่ต้องมีคำว่าค่ะ
ไม่ชอบ
ใช้เสียงที่ ต่ำลงนิดนึงไหนลองพูดใหม่สิ
ไม่ชอบ
อยากคนข้างหน้าอยากเปลี่ยนคำไหม มองตาเขานะ
เดินไปด้วยกันไหม
คนข้างบนอยากพูดว่าอะไร
ได้
คนข้างบนมองตาเขานะดีนะคนข้างบนมองตา ภาวะร่างกายไหนของเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากตอบก็ได้ จุดไหนของเขา แววตาสีหน้าสิ่งที่เขาส่งมาอะไร ไม่ต้องตอบด้วยคำว่าค่ะพูดกับเขา
เห็นตาแล้วมันแบบ
ดี พูดช้าๆ
เห็นตาแล้ว
ตา
เหมือนเขาพูดอะไรเลย
เชื่อเซนส์ตัวเองนะลูกนะอย่าทำเพราะว่าโดนสั่งให้ทำ ควีนฟังนะถ้าควีนเดินลงมา เหมือนควีนได้พักผ่อนจากความเป็นควีน ควีนหลับตานะยืนตรงนั้นนะ ส่วนหมาของหนูหนูต้องระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะหนูไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาทำร้ายหนูบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าหนูได้ลงมาเท่ากับหนูได้พักร้อน จากที่ฟังเราพูดถึงควีน ถึงชีวิตเขามีจุดไหนที่เรารู้สึก เห็นใจบ้างลูกโอ พูดถึงบ้าง
เขา รู้สึกว่าเขาแบกรับทุกอย่าง ไว้คนเดียวโดยที่ ไม่มีใครที่เขาไว้ใจที่จะให้มาอยู่ข้างๆจริงๆ
ประโยคไหนที่หนูอยากพูดกับเขา ไม่ต้องปั้นแต่งคำให้มันสวยคิดคำไม่ไม่ไม่สวยอยู่ได้ลูก
สู้ๆ
ไปเดินเล่น ยังไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเลยเดินให้รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันจริงๆ เดินแบบสบตากันด้วยเลยลูก นี้อ้าวอ่ะนะพี่เพิ่งคุยกันนะ ของ ควีนตอบในฐานะควีนนะอย่าตอบในฐานะแตงกวานะ ควีนมองคนนี้ จุดไหนของเขาที่ทำให้เราเอ็นดูลูก
ตาค่ะ
ขอ consent ขออนุญาตเอามือไปจับตาเขา หรือจับหน้าจะจับเบาๆนะจับถนอมถนอมนะ คนที่อยู่ข้างล่างรับทุกอย่าง หน้าที่ของหนูคือ to ดูแล to take care take care เขาให้ดีที่สุด ลดการพยักหน้าลงนะ ดีทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาโคตรน่าทะนุถนอมเลยอะที่ผ่านมาที่ยูสู้อยู่คนเดียว no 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 ยูไม่ได้สู้คนเดียว จะสัมผัสหรือจะอะไรก็ได้ เอามือลูบหัวได้ลูก รับสัมผัสทุกอย่างลดความเป็นตัวเองลงเหลือแค่เพียวของเด็กคนหนึ่งที่แบบเออไม่ค่อยปกติต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง โอเค เอาตัวออกมามองหน้ากันหน่อย จับหนูเช็ดน้ำตาให้เขาได้ลูก to take care ไม่ต้องไม่ต้องเช็ดเองไม่ต้องเช็ดเอง อยากกอดใช่ไหมดีเชื่อกัดตัวเอง เหนือเอ่อแตงกวาเอาตัวเข้าไปอีกได้ไหมลูกเอาใช่ไม่ให้มันมีช่องว่างเออ หาเอาเองนะ ว่าคู่ของเราชอบให้สัมผัสตรงไหนตรงไหนที่เขา uncomfortable ต่อให้คนอื่นไม่รู้ director ไม่รู้หนูในฐานะ partner ต้องรู้ทั้งคู่เลยนะลูก โอเคค่อยๆเอาตัวออกจากกันเลยจับมือกันไว้อยู่ได้ไหมลูก โอเคค่อยๆนั่งลง คนนี้ยังเป็นควีนอยู่นะยังโกคอยอยู่นะ นี่ขยับเข้ามาเอาขอติดกันไปเลยนี่ค่ะ ควีน จุดไหนของคนคนนี้ที่เราเห็น ที่เรายังรู้สึกเอ็นดูอยู่หรือรู้สึก admire แต่คำไหนก็ได้ลูกเอ็นดูหรือ admire ก็ได้นะ พูดด้วยเสียงต่ำช้าๆค่อยๆคิดค่อยๆตอบ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง เชื่อใจตัวเอง คิดว่า protect ได้ไหมควีน ตอบแค่คำว่าได้หรือไม่ได้
ได้
ทุกครั้งของเสียงที่เปล่งออกมาของลมหายใจนี้ ต้องทำให้เชื่อว่าได้
ได้
โอเค คิดความรู้สึกนี้ไว้นะลูกนะ จำไว้นะ แล้วก็จะปล่อยออกนะแล้วจะกลับเป็นตัวเองนะลูกนะ ค่ะลุกขึ้นสลัดออกเร็วขึ้นมาท่านี้แล้วทิ้งให้หน่อยเร็วหนึ่งเอาเสียงออกมาด้วยนะหนึ่งสองสามทิ้ง ใช่สลัดเยอะคอมันจะแบบ body มันจะเกร็งในหัวเขาค่ะ รู้เลยว่าแก่ หาเขาเขาต้องการตรงไหนไหมคะคุณ คุณแตงคะ คุณแตงบอกท่านพูดหน่อยค่ะ
ฉันต้องการตรงไหนไหม
ไม่ได้ spoil โคตร spoil
ตรงไหนโอเคแล้วเหรอ
โคตร spoil
เขาอะเจอหนักกว่าหนูอีก ซึ่งหนูในอายุยี่สิบสี่หนูก็อะมีเรื่องของหนูที่ต้องทำแต่ว่าควีนคือแบบเฮ้ยเป็นบริษัทแล้วแบบไม่รู้ว่าใครจะมาทรยศหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
Connected, disconnected.
แต่ว่าแบบเหมือนตัวหนูอย่างเงี้ยหนูยังรู้สึกว่าหนูมีคนที่ไว้ใจได้ รอบข้างหนูไว้ใจทุกคนได้หมดหนู
อืม
แต่สำหรับควีนคือเขาไว้ใจใครไม่ได้เลย เราก็ไม่มีใครที่ เขาไว้ใจจริงๆรู้สึก เหมือนได้ปล่อย ปล่อยวางปล่อยอารมณ์ตัวเองออกมาว่าแบบ รู้สึกอะไรก็ปล่อยรู้สึกอะไรก็ปล่อยไม่ต้องเก็บ ประมาณนั้น
คือในหัวไม่อยู่ยังไงก็ต้องอยู่คือเรายืนตรงนี้แล้วมีแค่เรากับโบที่อยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าคนข้างนอกมีกี่คนแต่เราอยู่ตรงนั้นกันแค่สองคนยังไงคือ เราต้องแบบ อย่าห้าม ใครก็ตาม
เออ
โอ้มันเป็นแบบอยากปกป้อง
แปะไว้นะหนูเคยได้ยินช่องเสียงนี้ของเขาไหม
โอ้หนูก็เพิ่งเคยได้ยินเสียงตัวเองได้จริง
เราจะทำยังไงกันดีคะอยู่กันมายี่สิบเอ็ดปี
จริงเนี่ยอะแตงกวากลับมาแล้วเสียงแตงกวากลับมาแล้ว
ใช่เมื่อกี้แต่งกว่า
อืม
ใช่เออ ไม่ได้
ได้เจอเสียงควีนยังสรุป
เจอแล้ว เจอแล้วห้าม
อืม
no
คำไหนนะไม่ได้ no หรือคำว่าอย่ามายุ่งบอกคำไหนดี
อย่ามายุ่ง
อืมเห็นปะเสียงมันจะลึกโอเคตอนที่เขาไปยืนตรงนั้น ทำไมถึงเลือกที่จะจับ
อยากจับ เพราะว่า
เรา อยากรู้
กัดปิดแบบสัญชาตญาณล้วนๆ